เหรียญชาวเขาหายากเหมามาราคาแพง ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระบ้านพระเหมานะครับ คลิปนี้ก็เหมาเหรียญชาวเขามานะครับ จริงๆเนี่ยก็เหมามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอามาให้ดูนะว่าเหรียญชาวเขาที่เหมามาเนี่ยทั้ง 6 เหรียญเนี่ยโอ้โห มีสภาพอย่างไรสวยแค่ไหนนะครับ ก็เหรียญชาวเขาเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญเก่าที่ ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็มีการเล่นหากันราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าเหรียญชาวเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยที่ผมเหมามาเนี่ย ดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยว มารับชมไปพร้อมๆกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากเหรียญแรกเลยนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็คลิปนี้ก็เหมามาที่ชอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมามาราคาสูงเหมือนกัน ด้านหลัง อันนี้ชอรอก็น่าเชียงรายนะครับ โอเค ต่อไปเหรียญที่3นะครับนี่เหรียญนี้ ก็ถ้าท่านใดชอบหรือสนใจเหรียญไหนนะครับติดต่อ Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับตอนนี้ช่องเรามีแต่ Facebook ทางเดียว นะครับ ก็ใครสนใจซื้อขายติดต่อทาง Facebook เท่านั้นนะครับ อันนี้มศแม่ฮ่องสอน นะครับเลขตองหนึ่งด้านหน้านะครับก็สวยดี นะครับ โอเค ต่อไปครับเหรียญที่4นะครับนี่เหรียญนี้ สภาพสวยๆกับทุกเหรียญเลยนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้มศแม่ฮ่องสอน นะครับ โอเคต่อไปเหรียญที่5นะครับ เหรียญนี้ครับ5มีโหติดมา ใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆจากทางช่องเรา นะครับผม ต่อไปด้านหลังนะ นี้ไม่มีจังหวัดนะครับ โอเคนะครับก็ต่อไปครับเหรียญสุดท้ายนะครับ นี่ สภาพใช้ได้นะครับก็ใครชอบเหรียญไหนนะครับติดต่อทาง Facebook เท่านั้นนะครับพระบ้านพระเหมานะครับสนใจซื้อขายติดต่อทางนี้เท่านั้น นะครับโอเค นะครับต่อไปเป็นด้านหลังนะครับนี่ ชอลอเชียงรายนะครับ โอเค นะครับก็สภาพดีทุกเหรียญนะครับใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆจากทางช่องเรานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละครับสวัสดีครับ